ผลไม้ผักสด ผลไม้แปรรูป อู้หูย ปิ้งย่างน้ำจิ้มหม่าล่า น่ากินมาก ผักสลัด ผักสดสดอุ้ยมันกรอบมันอร่อยจริงๆ น้ำพริกก็มา ต้องลองแล้ว กระเป๋าสวยมาก ดูสิ ฝนตกก็ไม่เปียกนะ หรือจะเป็นของสวยๆงามๆแบบนี้ โอ้โห น้ำยาซักผ้า น้ำยาสระผม สบู่ กางเกงเกาหลี แม้แต่ยีนยืดก็ดูดีนะ ปวดเมื่อยเนี่ย ตอกเส้นได้สบายมาก เป็นเครื่องสเตนเลส ช้อนชามมีด โอ้โหต้นไม้น่ารักสวยๆ มีครบครันเลย ของดีของถูกสมัยเด็กๆก็ตามมา ไส้กรอกไส้อั่วแหนมย่าง หูยน้ำลายไหล ฝรั่งบางซ้ายที่เขาว่าอร่อยนักอร่อยหนา โอ้โห ขนมไทยโบราณจากมายุรีโฮมสเตย์ ผักสลัดมะเขือเทศยำต่างๆร้านเนี้ยน้ำลายสอเลยแกเอ้ย มันเด็ดดวงนักแล มาลองชิมขนมปังขนมอร่อยอร่อยแบบนี้ มะพร้าวสดมะพร้าวปั่นอู้หูยของเขาเด็ดดวงจริงๆที่ศาลากลางแห่งใหม่นะ เป็นไอติมกะทิแบบนี้ บอกเลยอร่อยเย็นมากห่อหมกปิ้งทะเลต่างๆรวมทั้งขนมนมเนยน่ารักน่ากินทั้งนั้น ของดีๆอย่างเงี้ยไม่มาไม่ได้แล้วน้ำเต้ากล้วยผักสดๆจากเกษตรกร กล้วยทอดมันทอดฟักทองทอดน้ำมันใหม่ๆเลยลองกินดูนะ แบบนี้ทุกวันอังคารยำแหนมข้าวกรอบอร่อยจริงๆผลไม้สดผลไม้ตามฤดูกาล จะชั่งจะหั่นมีหมดโอ้โหเขาขายดีแม้แต่อาหารทะเลแปรรูปร้านนี้ถูกสุดๆอร่อยเด็ดต้องกุยชาติวอคอของอยุธยานะ ขนุนแกะสับปะรดข้าวโพดเทียนร้านนี้เด็ดจริง มีข้าวเกรียบปลากรอบๆอร่อยอร่อยนะ หรือนี่หลานหลานเปา ขนมจีบซาลาเปา เด็ดดวงมาก แกงเผ็ดแกงไก่น้ำพริก แกงโบราณ ร้านนี้ค่ะ แม้แต่โรตีชาชัก มีให้กินนะ ที่ศาลากลาง ราดหน้ามีกรอบ โอ้โห มันอร่อยจริงๆ แม้แต่น้ำอ้อยก็มาคั้นกันสดๆ เสาวรสอะโวคาโดสตรอเบอรี่ปั่นอร่อยมาก หรือจะเป็นเมลอนปั่นจากละออฟาร์ม มาพบกันได้ที่ศาลากลางทุกวันอังคาร ละออฟาร์ม